เหมือนไอ้บอเปิดเบรก ไอ้บอเปิดเบรกเอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยไปแล้ว BENMINGO ครับ ตัวนี้ BENMINGO ครับตัวนี้เบอร์เท่าไหร่วะเบอร์หกพันนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมนะครับตัวนี้เสียงสุดยอดนะครับลอกลื่นๆครับลอกลื่นๆสำหรับตัวผมอ่ะ
ผมอ่ะ
ลอง
ตะละเลงตองแตง
ยังไม่หมด มา มา โอเค ถ้าใครอยากได้รอกคันที่อัดปลามันๆได้ feeling นะครับ คันก็โอเครอกก็สุดยอดนะครับชุดนี้ไม่ถึงพัน
เออ
รับประกันเลยรอกตัวนี้ แถวเขื่อนแถวอะไรอ่ะเขาบอกให้ผมเอาตัวนี้มาขายเพราะว่าใช้ดีมากครับ
เฮ้ย จริงดิ
ลูกปืนสุดยอดนะครับมีในทุกส่วนของรอกนะครับใต้ spool ยังมีเลย
เยขี้ เฮ้ย
โอเคครับ การันตี confirm ครับกับปลายไฟนี้ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมหจกธนากรฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับหรือว่าธนากรฟิชชิ่ง ซี โอ คำเลาะนะครับผมวันนี้เรามีสินค้าดีๆที่จะมานำเสนอนะครับ คันตัวนี้และรอกตัวนี้นะครับเป็นรอกคันที่ เหมาะสำหรับนะครับใครคนไหนที่ชอบเล่นหน้าดินงานเถื่อนๆโหดๆดุๆนะครับหรือว่าใครคนไหนที่ชอบไปตามเขื่อนแล้วไปตกพวกเหยื่อสดชะโดนะครับหรือว่าเล่นเหยื่อสดตองกายหรือว่าเล่นไปปลาค้าวนะครับ เป็นเล่นสัตว์ใหญ่อะเอาง่ายๆนะครับรอกตัวนี้นะครับออกแบบมาคู่กับคันตัวนี้โดยตรงเลยเพราะว่านะครับ ก่อนหน้านี้ ผมจะเอาคันมิราจนะครับตัวที่ผมมานำเสนอวันนี้จะเอาไปจับคู่กับรอกตัวอื่นแล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าถ้าถ้ามันใส่กับรอกตัวที่ผมคิดว่ามันแข็งแรงมากๆเนี่ยเวลาใช้ไปท่านผู้ชมน่าจะ happy นะครับผมก็เลยเออเดี๋ยว มาจับขายร่วมกันและจัดเป็นชุดเป็นโปรให้ท่านผู้ชมดีกว่านะครับวันนี้นะครับไปเดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังนะครับ Pioneer Mirage นะครับมีตั้งแต่แปดฟุต เก้าฟุตและสิบฟุตครับสีตามนี้อ่ะกล้องแผ่นให้ดูครับ จะมีสีส้มทองนะครับสีน้ำเงิน นะครับ สีแดง สีเขียว จะมีอยู่สี่สีนะครับมีแปด เก้า สิบฟุตครับถ้าใครคนไหนที่สะดวกอยากได้นะครับ ปลาสั้นหน่อยก็แปดฟุตนะครับเล่นปลาทั่วไปได้นะครับเก้าฟุตก็จะเป็นกึ่งกลางนะครับสำหรับพื้นที่ท่านผู้ชมที่จะไปตกก็กะว่ากว้างหน่อยแล้วก็พกพาสะดวกแต่ว่าถ้าสิบฟุตเลยเนี่ย หวดกันยาวๆครับบางคนไปเล่นอย่างพวกรถถังตามเขื่อนตามแม่น้ำลำคลองที่แบบ ใหญ่ๆอ่ะ ก็ควรที่จะเอาสิบไปนะครับเพราะว่าหนึ่งคันสิบฟุตมัน control ปลาง่ายนะครับแล้วก็ส่งเหยื่อได้ไกลนะครับแล้วก็เวลาเราวัดปลาเนี่ย ชิงจังหวะจังหวะความเร็วอ่ะเวลาเราวัดน่ะมันจะวัด ได้ได้ดีกว่า เพราะว่า พอคันมันยาวเวลาจังหวะวัดอ่ะมันจะแม่นมากกว่าครับนะวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับรอกคันที่ไปตกหน้าดินที่นะครับสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับมานะครับรอกตัวนี้นะครับเราได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาจับชุดสีแดงใส่กับสีแดงให้ดูนะครับตัวนี้นะครับเป็น BENMINGO นะครับมีเบอร์ทั้ง ห้าพัน และ หกพัน ตัวนี้ลูกปืนหกบวกหนึ่งลูกปืนนะครับแล้วก็ขา robot นะครับ ขารอกที่จับกับคันก็เป็นอลูมิเนียมนะเอยไม่ใช่อลูมิเนียมเป็นโลหะนะครับตัวนี้นะครับค่อนข้างมีน้ำหนักหน่อยนึงแต่ว่าแลกมาสำหรับความแข็งแรงของรอกและการใช้งานผมคิดว่าคุ้มมากๆนะครับท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยเลยตัวนี้นะครับถือว่าคุ้มนะครับแล้วก็ผ้าเบรกอันทรงพลังนะครับสิบกิโลบวกๆนะครับมาเดี๋ยวผมจะจับใส่กับคันให้ดูนะครับใครคนไหนนะครับที่ จะซื้อเป็นของขวัญนะครับผมบอกเลยว่าของขวัญกลับไปกลับบ้านสงกรานต์นี่นะครับคนที่ได้รับน่าจะ happy มากๆนะครับเพราะว่ารอกคันตัวนี้นะครับราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทด้วยซ้ำครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าลูกปืนรอกตัวนี้มันจะเจ๋งมากน้อยขนาดไหนนะครับแม้กระทั่งใต้ spool มันยังมีลูกปืนเลยเห็นไหมนี่นี่ลูกปืนตัวหนึ่งนะครับตัวนี้หกบวกหนึ่งจริงๆครับแกะออกมานับลูกปืนแล้วไม่ไม่ครบหกบวกหนึ่งนะครับ อ่าบวกหนึ่งก็หมายถึงว่าลูกปืนกันตีกลับนะครับผมคืนเงินให้เลยเพราะว่าตัวนี้ผมแกะดูแล้วนะครับแล้วก็แกน spool ตัวนี้ว่าด้วยเรื่องนะครับเท่ากับตะปูสามเลยใหญ่มากนะครับ spool เป็นอลูมิเนียมนะครับขากิ๊กเป็นแบบนี้นะครับแบบโชคนะครับ แบบลิ้นโชคนะครับผ้าเบรกมันหนักแล้วก็ คือลูกปืนมันมันมีให้ใช้เยอะครับท่านผู้ชมแล้วก็เฟืองตัวนี้เป็นเฟืองทองเหลืองนะครับแล้วก็แกน spool นะครับสู้ปลาใหญ่ได้สบายๆครับเพราะว่ามันเป็นแกน spool ที่ใหญ่มากๆครับมานะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนคันนะครับคันผมจะมาไล่สเปคให้ดูนะครับ คันตัวนี้นะครับเป็นคัน Pioneer นะครับรุ่น Mirage นะครับอ่าตัวนี้เป็นแปดฟุตนะครับ นี่ แปดฟุตน้ำหนัก weight สี่สิบขีดแปดสิบกรัมนะครับนี่เห็นไหม นี่โอเค นะครับยาวแปดฟุตสองท่อนนะครับด้ามไม้กล็อกนะครับตัวนี้อาจะเป็นตัวเก้าฟุตครับตัวนี้เก้าฟุตนะครับ weight จะอยู่ที่ สี่สิบขีดแปดสิบกรัมเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นคันกาไฟผสมไฟเบอร์ครับจะมีความเบาและเหนียวในตัวครับคันไฟเบอร์ข้อดีก็คือเวลาเรา ไปใช้นะครับความยืดหยุ่นมันจะเยอะมากนะครับแล้วก็เหนียวเหนียวมากๆครับตัวนี้นะครับเป็นเส้นใยไฟเบอร์ครับตัวนี้นะครับสิบฟุตจะอยู่ที่ weight แปดสิบห้าขีดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมตัวนี้จะเป็น weight หนักหน่อยนะครับคันมีค่อนข้างมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ไอตัวไม้ก๊อกนะครับนี่เขาจะหุ้มสติกเกอร์มาสวยๆแบบนี้นะครับนี่ คั่นด้วยแหวนตัวนี้ด้วยนะครับทรงคุณค่ามากๆนะครับของ Pioneer นะครับ แล้วก็ตัว resist นะครับจะเป็นของ Pioneer โดยตรงนะครับไกด์สามขานะครับ พันดิ้นพันได้ก็เก็บงานสวยงามนะครับตัวปลายจะเป็นประมาณนี้นะครับนี่หน้าดินนะครับ ที่ อ่าอยากเล่นปลาแบบแรงๆเถื่อนๆหน่อยก็แนะนำชุดนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวผมจะเปิดราคานะครับ รอกตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่เดี๋ยวผมจัดโปรรอกโปรโมชั่นรอกให้ก่อนนะครับตัวละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับมีทั้งสีทองและสีแดงครับมามาดูนะครับ สีทองจะเป็นประมาณนี้ครับขาเป็นโลหะนะครับ spool อลูมิเนียมนะครับตัวนี้มีกันลื่นให้ด้วยนะครับแขนขาอะไรก็แข็งแรงทนทานครับลูกปืนหกบวกหนึ่งนะครับตัวนี้มีสีทองและสีแดงดำครับ ตัวนี้นะครับมีทั้ง ห้าพัน และ หกพัน ครับ ขนาดต่างกันนิดหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนคันนะครับก็จะประมาณนี้มีสามขนาดนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิด รอกให้ฟังนะครับตัวละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับรอกตัวละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับทั้งเบอร์ ห้าพัน และเบอร์ หกพัน ครับขายราคาเดียวกันนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสองตัวขึ้นไปจัดส่งฟรีครับรอกสั่งสองตัวขึ้นไปจัดส่งฟรีครับแต่ว่าท่านผู้ชมนะครับถ้าใครคนไหนนะครับที่นะครับซื้อนะครับคันบวกรอกเดี๋ยวผมจัดโปรโมชั่นให้อีกทีนะครับมาเดี๋ยวผมเปิดตัว ไอ้เจ้าคันตัวนี้นะครับคันแปดฟุต คันแปดฟุตอยู่ที่นะครับแปดฟุตเนี่ยอยู่ที่จะเลือกสีไหนก็ได้นะครับคันแปดฟุตอยู่ที่สี่ร้อย แปดสิบบาทครับคันตัวนี้สองท่อนแปดฟุตสี่ร้อยแปดสิบบาทครับแล้วก็เก้าฟุตนะครับเก้าฟุตมีสี่สีเหมือนกันนะครับเก้าฟุตตัวนี้สองท่อนด้ามไม้ก๊อกนะครับ คันละนะครับห้าร้อยสิบบาทครับ คันละห้าร้อยสิบบาทครับส่วนสิบฟุตนะครับสิบฟุตที่ผมใส่กับตัวรอกนี้นะครับคันละห่างกันห้าสิบบาทนะครับสิบฟุตใช้ดีๆแบบนี้นะครับห้าร้อยหกสิบบาทเท่านั้นเองครับตัวนี้นะครับห้าร้อยหกสิบบาทเท่านั้นเองครับคันสิบฟุตสวยๆเลยมีให้เลือกทั้งสี่สีครับท่านผู้ชมชอบแบบไหนจัดได้เลยครับสำหรับใครคนไหนนะครับที่จะซื้อนะครับเป็นชุดนะครับเดี๋ยวผมจะมาจัดลดราคาให้ได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าราคานี้เราเน็ตมาแล้วนะครับ มันได้นิดหน่อยจริงๆนะครับกำไรนิดเดียวนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับว่ามันจะราคาเท่าไหร่นะครับรอกท่านผู้ชมจะเอาเบอร์ หกพัน เบอร์ ห้าพัน นะครับจับใส่กับคันแปดฟุตจะอยู่ที่ราคา แปดร้อย
หกสิบบาท
แปดร้อยหกสิบบาทครับคันแปดฟุตกับรอกเบอร์ไหนก็ได้ แปดร้อยหกสิบบาทครับคันเก้าฟุตจับคู่กับรอกเบอร์ไหนก็ได้อยู่ที่ชุดละ แปดร้อยเก้าสิบบาทครับนะครับสำหรับใครคนไหนที่อยากได้สิบฟุตนะครับจับคู่กับเบอร์ไหนก็ได้นะครับรอกนะครับตัวนี้นะครับการันตีรอกใช้ไม่ดี ใช้ไม่ดีคืนเงินอ่ะเอาง่ายๆครับรอกตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าส่งไปมีปัญหานะครับเคลมกับผมได้ตลอดนะครับ นะแต่ว่าตอนแกะกล่องพัสดุก็ต้องตรวจเช็คให้มันดีๆนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ด้วยนะครับว่ารอกมันไปถึงแล้วไม่มีปัญหาถ้าแกะออกมามีปัญหาปุ๊บส่งคืนเลยผมส่งตัวใหม่ให้ทันทีครับแล้วก็สิบฟุตนะครับตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ชุดละนะครับ เก้าร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นเองครับ รอกบวกคันชุดละเก้าร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นเองครับฝากไปด้วยครับท่านผู้ชมนะครับถ้าใครคนไหนสนใจติดต่อเข้ามาเลยครับเดี๋ยวไปดูการดึงสวายแล้วก็ผมทำคันหล่นน้ำอ่ะท่านผู้ชม ไอ้เหี้ยลืมเปิดเบรกเออแบบ นั่งตกปลาแต่ว่าลืมเปิดเบรกท่านผู้ชมคันตกน้ำไปเลยเพราะว่าทำไมไม่เปิดเบรกเพราะว่าเวลาตีไม้แรกแล้วผมอัดขึ้นมาน้องผมจะปั้นเหยื่อแล้วก็ไปตีลงมันลืมเปิดเบรก ปลาลากลงน้ำเดี๋ยวไปดูบรรยากาศดีครับ ใจบ่อยเลย
มา เจียเซลโทรมาเนาะ
ถ้าเขาตกลง
เขาไม่ได้เข้าไปนะ
แม่นบ่
ไปทีเดียวพอแล้ว
เออไปแค่เดียว ที่เหลือก็แค่
โอ้
เอาแล้วครับผม อุ้ย
มา ครับ ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้วิ่งยาวแล้วครับวิ่งยาวแล้ว โอ้โห โอ้ โอ้ท่านผู้ชมนะครับ BENMINGO ครับ ตัวนี้เป็นมินโก้ครับตัวนี้เบอร์เท่าไหร่วะเบอร์หกพัน
เบอร์หกพัน
นะครับ ขาตัวนี้เป็น โลหะนะครับโคตรสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมนะครับตัวนี้เสียงสุดยอดนะครับลอกลื่นๆครับลอกลื่นๆ อัดครับอัดครับ โอ้โหขึ้นหน้าน้ำมาเลยครับ
อุ้ยตัวใหญ่ไหม
โอ้โหสุดยอดครับท่านผู้ชมตัวนี้ เป็นคันนะครับ Pioneer Mirage นะครับ
นี่เก้ากับ
อันนี้เราเอาเก้ามาใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้ผมเอาเก้ามาครับ อัดครับอัด มาลองดูว่าเวลาท่านผู้ชมอ่ะเวลาไปใช้อ่ะ มันจะสุดยอดมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับตัวผมอ่ะ
อึ้งตลก
มาลอง
กะละเลงต่องแต่ง
ยังไม่หมดนี่นะ
สำหรับตัวผมนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะนะครับ เป็นรอกคันที่เวลาใช้ก็อย่างนี้เลยนะครับ
โคตรสุดยอด
อัดได้นะท่านผู้ชม
อาจจะขี้แตก
ถ้าท่านผู้ชมจะไปเล่นสายปลาป่านะครับหรือว่าเล่นสวงสวายก็โอเคนะผมว่าผมอ่ะสุดยอด
ยังไม่จบ
ตรงนี้ปิดติ๊กต็อกโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
เอาปิดเบรกหน่อย มา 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 นี่ โอ้ เบนมินโก้ครับ โอเค ว้าว นะครับ
โอ้ตัวใหญ่อยู่
โห ถ้าใครอยากได้รอกคันที่อัดปลามันๆได้ feeling นะครับ คันก็โอเครอกก็สุดยอดนะครับส่วนนะครับรอกตัวนี้นะครับเปิดตัวไปเลยนะครับรอก BENMINGO มันชื่อว่า Bolaven นะครับ Bolaven เนี่ยผม
โบลาเว่น
search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วมันเป็นสถานที่บางเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมไม่รู้ว่าเขาตั้งมาจากตัวนั้นหรือเปล่านะครับ ก็คือความหมายมันจะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ คัน Pioneer
มิราด
Mirage นะครับสีสันสวยสดงดงามนะครับคันกาไฟผสมคาร์บอนนะครับ แล้วก็ผสมไฟเบอร์อีกทีนึงนะครับ
โอ้โห
คันเด้งดีมากๆนะครับท่านผู้ชม
ชอบตรง อ่าลอกลูกหกลูกปืนหกบวกหนึ่ง
ชุดนี้ไม่ถึงพัน
เออ
รับประกันเลยรอกตัวนี้ แถวเขื่อนแถวอะไรอ่ะเขาบอกให้ผมเอาตัวนี้มาขายเพราะว่าใช้ดีมากครับ
เฮ้ย จริงดิ
ลูกปืนสุดยอดนะครับมีในทุกส่วนของรอกนะครับใต้สปูนยังมีเลย
เหยียดขี้ เฮ้ย
โอเคครับ การันตี confirm ครับกับปลาไซนี้ อัดหงายท้องอ่ะท่านผู้ชม
ถือว่าตัวใหญ่มาก
ไปเดี๋ยวให้ชิวฟิชชิ่งมันอัดอีกตัวหนึ่งต้องโหดกับผมอ่ะ
<laughs>
ผมอ่ะ
อื
อืม
ม
เหมือนไอ้บอเปิดเบรกเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ย
เหมือนไอ้บอเปิดเบรก
เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยไปแล้ว เฮีย โอ้โหก็เปิดเบรกดีเว้ย
ผมก็นั่นดีว่าเอ้ยไอ้ลืมเปิดเบรกบ่ตอนนี้
โอ้
หรือว่าสายมันของ ของกับใกล้หรือเปล่านะ
เออ
จะอะฮะผมอะ
ผมอ่ะ ลืมเบรกเปิดเบรกไง เฮียแม่งคันลงน้ำผมอ่ะลืมเปิดเบรกลองต้องแต่งเลย
สรุปลืมเปิดเบรกบ่ ลืมเปิดเบรกบ่
เออบ่อนะ
เสียเบ็ดไปฟรี
ผมอ่ะอืม เสียเบ็ดไปสองแสน ปลาก็ไม่ได้สักสัตว์
ๆอะไรก็ไม่รู้ไปดีกว่า